ก็สวัสดีครับผมซุปเปอร์ GumballTH Funner Music นะครับ วันนี้เรากันในเกม Knife Hit EP 8 นะครับผมนะครับ challenge อะไรกันเนี่ยโอ้ มันมีอะไรนะ งั้นเลือก treasure กันมา โอเค โอเค ค่อยๆนะ นี่ ง่ายๆหาสมบัติ เอ๊ะนั่นสิก็เชนนะ โหย เอาไม้ก่อนนะครับ โว้ นี่ yes สำเร็จเลย โอเค next challenge โอเค โว้เกือบ เอ้ย มันมีอะไรแบบ challenge อะไรกันนั้นเนี่ย ต่อไปKingdom นะครับผม นี่ นะ เอาพลาดเอาไม่ โอเค เอาระวัง อุ้ย โดนพลาดเอ้ย งั้นเอาเองก็ได้โอ้ย ช่วงนี้มีอะไรวะก็ โถเว้ย แน่ มองดูรอบๆกลับไปกลับมานะครับผมนะ อย่างแบบอย่างสตินะครับฮะ นี่มะนาวโอ้ย นี่ ยัง perfect นะครับผม โดยให้เร็วที่สุดนะครับอ่าฮะ นี่ เว้ยเกือบ เอา มันบอกมาสิแต่ อุ้ยพลาดเอ้ย ก็ชมไม่เวนะครับ อือฮึ งั้นก็ดีไปเลย มะนาวอีก นี่มันกี่รอบวันเนี้ย เยอะ ดีก็เยอะดีก็ไปเลย อือฮึ เอ้ย ไหนเราดูดอนหน่อยสิ ยังไม่พอเลย นะครับ ไหนดูหน่อยสิว่าอะไรวะ เบาไปหน่อยนะครับ เนี่ย ก็ไม่เห็นเจอสักนิดนะครับ แน่ โว้ย ใช่นะครับเอาอีกแล้ววะ เว้ย อ่ะ แน่ โหเวน นะยังไม่พอหรอก เอ้ย เอ้ย โดนพลาดอีกแล้วตลอดนะครับ เมื่อกี้หลายๆรอบหรือเปล่านะ อุ้ย นี่ไง แบบอย่างอีพิกเลยอ้าวโดน เจ้าพวกไร้มนุษย์เอ้ย ไม่ใช่ไร้มนุษย์หรอกนะ แน่ นี่ไง เว้ย นี่ไงชีส อ่ะ ใช่นะ หรืองงๆไปหน่อยนะเป็น นะไปนู่นเลยนะครับ เฮ้ย ไอเวนเอ้ย แม่ไม่มีคัมภีร์อะไรไปทั้งนั้น เว้ย มะเขือเทศ โดยให้เร็วที่สุดนะครับผมนะ เอาล่ะ นะ นี่ นี่โดนเลย คนไม่เป้านะครับผม นี่ โว้ นี่ โดนัท 5 Second Chain นะครับนี่อีกแล้วโอ้ ฮะระวัง แน่
Here we go, go,
เฮ้ย
let us heal and grow.
เซ็งเอ้ย
You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for.
ก็ลองมันยังไม่พอ หรอก
This is what
แอปเปิลยังไม่พอเลยซ้ำ
feel it come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it.
นี่ไงให้คนแต่ละครึ่งเท่านั้น
All you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it.
เนี่ย
Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.
นี่ไง อ้าวอะไรนะลูกโป่ง นี่ไงลูกโป่งนะครับ
We rise up from the dust and claim our throne.
Legendary คือลูกโป่ง นั่นเอง ฮะ นี่ได้เอาลูกโป่งแล้ว ฮะ
We rise up from the dust and claim our throne.
เดี๋ยว เอา อย่างนี้สินี่ อือฮึ โดยให้ปากดีที่สุดในโลก นี่ เรียบเรียนนะครับ พลาดพลาดพลาดเอ้ย อย่ามาทำเอ่ยนี่ สีทอง ยังมีคุณภาพดีที่สุดในโลก เฮ้ย เอาเลย เอายังไม่ได้เสียแอปเปิลเลย เอ้ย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 นั่นนะ น่า เออ เนี่ย ว้าว ยี่ จีซไปแบบ อย่างแบบ easy นะเป็น เรื่องง่ายๆเลย ฝีมือแบบฮีโร่ยัง ที่ไม่ได้ท่าลาคุมสับนะครับผมนะ นี่ไง มะเขือเทศนะครับ เฮ้ย วนแต่ลืม นะ นะ อะไรกัน ไม่ใช่ความผิด ของผมเอง นี่ ว้าว แอปเปิลสีทอง ในดูตัวหน่อย โอเค นี่ อะไรเนี่ย ตาปีศาจเหรอ นี่ ก็ดีว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โดยให้เร็วที่สุดนะครับนี่ ก็ นี่เป็นไง น่า อุ้ยโดนพลาดตลอด ก็ไม่ได้เสียสละขนาดนั้นเลยวะ ไม่ได้ข่มขืน เอ๊ะเดะเดะ อืม อ่าฮะ เออ ยางที่สมบูรณ์แบบนะครับผม อืม เฮ้ย อ่า อืม ไม่ได้ง่วงงีบๆนะครับผม ผมนอนกระแทบใจไม่ไหว อืม เฮ้ อะไรแรอะไรวะเอ้ยอีกแล้วโอ้ หยุดสักทีได้ไหมโอ้ยรำคาญชะมัดเลย ไม่ได้รำคาญไปหน่อยนะ อืม เมื่อกี้ตอนน้ำอารมณ์ที่เสียมันไปไม่ได้โอ้ย อืม เออหยุดนะโอ้ย เว้ย เออ โดยให้เร็วเอาอีกแล้วอีกแล้ว เออ คืออย่างนี้นี่เอง ไม่ได้สบตานะ ก็ไอ้หล่อเนี่ยนะ อืม เฮ้ย เอา ว่า อืม เว้ย แบบนี้ซึ่งกันและกันนะครับ ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆไปก็ได้ เอา ไอเวนสุดๆไปเลย ไม่ได้พลาดซะหน่อยสิวะนั่นนะ เว้ยตาย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย จนไม่ลืมไปทันที ฮะ แต่เรื่องยังไม่จบสักหน่อย อืมฮึ อืม เว้ย อ่าฮะ เว้ย อันนี้เนาะ มีแต่ดาบแต่ดาบเท่านั้นเลยเท่านั้นนะ โอ้ งั้นอีกสุดท้ายโอเค เว้ยระวังนะ อืม อ่ะ นี่ระวังนี่นะ Legendary อะไร ถ่ายแอปเปิลวะ โว้ย เย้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  yes นี่ไง ดูระวังนะ โอเค นี่ โว้ เอาทำอะไรกันอยู่วะ แค่นี้ไม่ต้องห่วงนะครับก็จบคลิปแล้วแล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยกด Subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ใจนะครับแล้วก็คลิปเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
You can't stop it now, 'cause you don't know how.